ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงานในเดือนนี้ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอุปสรรคอยู่บ้าง ซึ่งคุณจะต้องต่อสู้หรือแก้ไขปัญหามากพอสมควร แต่เชื่อว่าคุณจะรับมือได้อยู่ แล้วสิ่งที่คุณทำคุณก็จะประสบความสำเร็จผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดี การงานอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของการมีหน้าที่ใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคุณอาจจะไม่คุ้นเคย หรือคุณอาจจะต้องปรับตัวมากอยู่พอสมควร เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหรือแผนกงานใหม่ๆที่คุณจะต้องรับมือ แต่เชื่อได้ว่าด้วยความสามารถของคุณไม่ยากจนเกินไปนักที่คุณจะรับมือได้ แล้วการทำงานครั้งนี้คุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่มากพอสมควร ในด้านการเงิน การเงินของชาวราศีกรกฎช่วงนี้คุณจะมีเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียว การเงินของคุณจะประสบความสำเร็จมีเงินทองให้คอยจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะต้องลงมือลงแรงในการทำงานมากพอสมควรที่จะได้รับผลตอบแทนอย่างที่คุณปรารถนา รวมทั้งคุณอาจจะต้อง คอยสังเกตว่าคุณอาจจะมีเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือทางไกลมากพอสมควร คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางในเดือนนี้บ้างเป็นพิเศษ ในเรื่องของความรัก ความรักในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะไม่ค่อยสมใจปรารถนามากนัก คุณอาจจะมีความวิตกกังวล หรือไม่ค่อยแฮปปี้เกี่ยวกับในเรื่องของความรักมากนัก สำหรับคนที่มีคู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหน่าย หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการทะเลาะเบาะแว้งและปลีกตัวอยู่อย่างคนเดียวเดียวดายสำหรับคนโสดอาจจะยังเจอคนที่ยังไม่เป็นที่ถูกใจนัก คนที่เข้ามาก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจคุณมากพอสมควร แต่ในช่วงปลายเดือน คุณก็จะหาทางออกหรือมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือกและตัดสินใจ ก็ขอให้คุณได้ใจเย็นๆ อย่าผลีผามหรืออย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินในเรื่องปัญหาของความรัก ทุกอย่างก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดี